น้องโบนี่บ่ได้ตั๋วว่ามีผัวนะ
1000%
1000% เลย
1000% เลย
กล้าการันตีกล้าเว้าได้เต็มชุบเต็มปากเนาะ
บ่ได้มี
เตรียม ສົບເຕັມປາກ การันตีเลย
ว่าบ่มีตอนนี้เนาะ
ได้เลย เตรียมສົບเต็มปากเลย
บ่มีเลย
บ่มีเลย ตัดปัญหาบ่
โอเค
บ่ได้ตั๋วบ่ได้ตั๋ว
บ่ได้ตั๋วแท้
โอ
ถ้าว่ามีแบบว่าคนหล่อๆเท่ๆนี่มามักได้ซะ
้
เอาบ่ล่ะ
ก็ยังบ่กล้าเสี่ยงเอาแนวนั้นก็เนาะแบบว่า
บ่แบบว่าโอ้ลมกันก่อนหั้นนะ
ก็ลมได้
ลมได้ ทางน้องนี่100% 1000%เลยว่าบ่มีไผเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย
แม่นตอนนี้ยังโสดบ่มีไผกราบสบายดีและก็สวัสดีหมู่เพื่อนบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงที่เคารพและฮักแพงเบิดทุกคู่ทุกคนเบิดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะพี่น้องเอ๋ยบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวคำไพบ่าวลาวอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้ก็บ่าวคำไพก็ได้เดินทางมาหาทางน้องโบเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะมาถามเรื่องราวของทางน้องโบเพิ่นว่าเพิ่นตั้งแต่เปิดใจมานี่เพิ่นมีคนคุยมีคนฮัก หรือว่าแนวใดก็ยังบ่ทันได้ฮู้พี่น้องเอ๋ยเนาะว่าเพิ่นมีผัวแล้วบ่เนาะก็คือหลายๆคนว่าเพิ่นมีผัวแล้วยังบ่ทันได้ฮู้พี่น้องเอ๋ยเนาะก็ทางบ่าวไผมื้อนี้ก็สิได้ไปไขความลับของน้องโบเพิ่นพี่น้องเอ๋ยให้พี่น้องให้ FC เฮาหลายๆท่านที่ข้องคาใจอะไรเนาะก็ไปถามให้ว่าน้องโบเพิ่นมีผัวแล้วบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ก่อนสิไปถามทางน้องโบเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพได้ทำคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเฮารับเบิ่งรับชมต่อไปเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะไปพี่น้องเอ๋ยเว้าหลายอย่าห่างเนาะเว้าหลายแต่มันยาวมันยืดพี่น้องเอ๋ยก็สิชวนพี่ชวนน้องเฮาชวน FC เฮาแหละไปโอ้ไปลมทางน้องโบเพิ่นเลยพี่น้องเอ๋ยโอเคอ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี ปาโต
เนาะ มามื้อนี้บัดเห็นสองคนพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยมาเมื่อก่อน
มามื้อนี้มาพ้อสองสาว
โอ้
โอ้
แม่นนะอย่าว่าตัวให้หนุ่มๆแบบลงคารมลงแบบเสน่หานะ
แม่
บ่ได้ตั๋วไผได้
โอ
้
ก็คืออันทางน้องโบนี่บ่ได้ตั๋วว่ามีผัวนะ
1000%
1000% เลย
1000% เลย
กล้าการันตีกล้าเว้าได้เต็มชุบเต็มปากเนาะ
บ่ได้มี
เตรียม ສົບเต็มปากการันตีเลย
ว่าบ่มีตอนนี้เนาะ
ได้เลย เตรียมສົບเต็มปากเลย
บ่มีเลย
บ่มีเลย ตัดปัญหาบ่
โอเค
บ่ได้ตั๋วบ่ได้ตั๋ว
บ่ได้ตั๋วแท้
โอ
ถ้าว่ามีแบบว่าคนหล่อๆเท่ๆนี่มามักได้ซะเอาบ่ล่ะ
้
ก็ยังบ่กล้าเสี่ยงเอาแนวนั้นก็เนาะแบบว่า
บ่แบบว่าโอ้ลมกันก่อนหั้นนะ
ก็ลมได้
ลมได้ ทางน้องนี่100% 1000%เลยว่าบ่มีไผเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย
แม่นตอนนี้ยังโสดบ่มีไผก็บ่มีอันคือคำที่ว่าอันคนเว้าว่าลาวมีผัวเนาะยังบ่ทันมีโตมื้อนี้ก็ได้มาถามทางน้องโบเพิ่นโตเป็นโลดมื้อนี้หานะก็ทางบ่าวกับไผก็สงสัยมาก็หลายเติบอยู่ว่าแม่น
คือ
หลายเดือนเติบ
แท้บ่แม่นแท้หรือว่าบ่แม่นแท้แหละพี่น้องเอ้ยก็เห็นคลิปเมื่อก่อนเห็นคลิปนำหลายช่องเนาะว่าน้องเพิ่นเปิดใจก็แต่ว่าก็ยังบ่ได้ถามว่าเพิ่น มีผัวบ่คือก็ได้ยินหลายคนว่ามีผัวเนาะแต่มาถามในตอนนี้น้องโบเพิ่นยังบ่มีเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่า
โดย บ่กล้าตั๋วดอกย้านเป็นประเด็นคือไผนะตอนช่วงน่ะอยู่นำบ้านเจ้านะ
โอ้ก็หลายคู่หลายคน
ที่ว่า
โอ้แม่นก็
อยู่เนาะ
รอๆๆ
มีหลายคนอยู่
แต่ก็อย่าดอกมันบ่แม่นเรื่องของเราเนาะ
แม่นๆแม่นๆบ่แม่นเรื่องของเรา
โดย
พี่น้องเอ้ยเรื่องของเรื่อง
ก็คืออันน้องโบตั้งแต่เปิดใจก็มีอันคนทักเข้ามาโอ้มาลมอยู่บ่หรือว่าแนวใด
โอ้ยตอบนำบ่ทันหลายไผเว้าอันนั้นน่ะเว้าความจริงอันนี้ตอบบ่ทันหลายแรง
หลายโพดบ่
หลายโพดบัดนี้
หากแต่ว่ามีคนถูกใจแล้วบ่หรือว่าแนวใดตอนนี้
ยัง
ยังอยู่
ยัง
สิมีเป็นล้านคนแสนคนก็ บ่มีดอกมันแบบว่ามีคนทักมาก็ต้องแบบมีแต่เว้าแบบทางมันแนวบ่ดีแนวมันเสียหายเว้าบ่ม่วน
ยัง บ่งาม คนก็ลามกลามิกไปจั่งซั้นจั่ง
แม่น
โอ
ซี้เนาะ
้
โอ้
บางทีลางคนได้เฟซเนาะเอ้ยเราลง TikTok แบบเราเล่น TikTok อย่างนั้นอย่างนี้ก็แชตมาเว้าว่าเออไปอั่นร้องเพลงอยู่อั่นร้านผู้ชายคือสิมั่วสุมหลายแบบเอ้าตัวเห็นว่าลิ้น
อื ม
TikTok ก็ผิดอีกแล้วบาดนี้มันก็บ่มัก
อื
เออ
มันก็สิมีหลายคนผู้หนึ่งเว้าแนวหนึ่งผู้หนึ่งก็เว้าแนวหนึ่งผู้หนึ่งเว้าแนวหนึ่งผู้หนึ่งก็เว้าแนวหนึ่ง
ม ก็คือแบบ
คือบ่
หลายคนอยู่เนาะอันโอ้ลมอะเนาะแต่ว่ายังบ่ทันมีผู้ถูกใจเนาะ
โดย
ก็คือเว้านะเพิ่นลมเพิ่นทักมาเพิ่นเว้าแนวบ่ดีแบบเว้าง่ายๆก็ คือมีแต่เว้าให้เราเสื่อมเสียเราก็บ่มักเนาะแบบ
แม่นเว้ายามเสียหายเราก็บ่เอาเดะ
เนาะคันว่าคนเรามันสิมักฮักกันมันต้องหนึ่งมาก็ให้เกียรติกันซึ่งกันเนาะบ่แม่นสิว่าไปเฮ็ดนั่นนี่ก็มีสิหาแนวอันผิดให้เบิดโย่ไผสิมัก แบบน่ะ
นำไปหอมแก้มเลยสิ
อืม
<laughs>
<laughs> มาถาม น้องโบแบบโดดๆเลยนะเนาะ
แม่น มาถามเอาจริงโลด
แม่น ว่าเราก็อยากจักรายละเอียดของแท้และความแน่นอน
เป็นๆโลด แม่น คือว่าตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้มีผัวพี่น้องเอ้ย อย่าไปฟังคำคนหลายเนาะ
เรา แม่นบัดนี้เราจีบได้บัดนี้นะ
แม่น
เราจีบเออเพราะว่าผู้อื่นก็บ่จีบเด้เราจีบเองบ่กับไผบัดนี้
แม่น
เออเนาะเป็นจั่งใดเราก็สิมาคุมื้อคุมื้อแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มาได้มาได้
โอ้บ่ต้องเป็นห่วงซะบัดนี้ อืม
มาได้มาลิ้นซื่อๆเพิ่นน่ะก็เลยอย่ามาจีบเพิ่นว่า
เจ้า
<laughs> โอ้ยว่าสิว่าแล้วเพิ่นย้านเว้าก่อน
มาลิ้นบ่
โอ้
<laughs>
<laughs>
บัดนี้เราสิมาเรื่อยๆเนาะบ่าวกับไผเนาะสิมาติดตามทางน้อง
แม่น
โบเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้อง FC หลายคู่หลายคนเนาะ
โดย
ได้มาเห็นถ้าว่าอยากมาฮอดมาถึง มาจั่งใดเด้ว่าซั่นเนาะมาติดต่อทางบ่าวคำไผบ่าวสุขบ้านเฮาบ่าวใต้เอกสิทธิ์พี่น้องเอ้ย
โดย
จะไปจั่งใดเด้ทางเฮาทีมงานจะพา จะไปรับ
มาเนาะ
เอาแล้วก็พามาฮอดบ้านฮอดช่องเพิ่นเลยพี่น้องไปบ่ฮอดบ่ต้องเป็นห่วง
โดยได้แนวนั้นก็ได้ถ้าแขกไปไทมาแล้วเพิ่นอยากมาหลิ้นมายามนำกันนี่ก็มาได้คือบ่มีปัญหา
เจ้าไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวเนาะมากินข้าวร่วมพาทางบ้านน้องโบได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น โดย ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวคันว่ามาหาน้องโบน่ะกินทั้งข้าวกินทั้งปลา
เจ้า
เนาะน้องโบ
โดย
ก่อนสิมาก็ต้องโทรบอกให้เพิ่นก่อนได้เนาะเพราะว่าเพิ่นสิ
โดย
โดย
ได้แต่ง อาหารการกินพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเป็นห่วงดอกว่ามาทางบ้านน้องโบสิได้กินข้าวบ่จั่งซั้นจั่งซี้นะเนาะ
ได้อันนี้คือบ่ต้องห่วงไปว่าย้านบ่ได้กินก็คือทางเราก็ ยินดีต้อนรับเป็นอย่างดี
โอ้เนาะ ຖ້າວ່າບໍ່ໂທບໍ່ຫຍັງນີ້ກະ ບາງທີແຕ່ງບໍ່ທັນກະຢ່າວ່າກັນເນາະ. ໂອ້ ເທື່ອມາບໍ່ເຫັນກໍມີແລ້ວ ເພາະວ່າຢ້ານນ້ອງໂບ
ກໍນີ້ແຫຼະນີ້ ເຈົ້າມານີ້ບອກເຮົາຢູ່ໃນ ບໍ່ຕື່ນມາເຮົາຍັງງົງຢູ່ເລີຍ
<laughs>
ກຳລັງຫຼັບ ກຳລັງ ຊ່ວງນີ້ກຳລັງຢາກນອນ.
ຄັນວ່າຊິບອກວ່າຢ້ານເຈົ້າໄປລີ້
ເນາະ ເອົາແບບຈວດຈາດໂລດຕິ.
ແມ່ນ ເອົາແບບເຊີໄພໂລດ ເອົາແບບມາປຸກເອົາໂລດ.
ບໍ່ ທີແລກກັນວ່າເພິ່ນບອກທາງມັນວ່າຫຍັງ ວ່າຕາຍບໍ່ ແມ່ນ.
ແມ່ນ ບໍ່ຕາຍເພິ່ນ.
ໂອ້ຍ ລືມໄປ ຕອນບ່າຍຈຶ່ງມາເດີວ່າ.
ໂອ້
ຄືຕອນແຊັດຫັ້ນນະ ຕານະບໍ່ໄດ້ມືນ ຍັງຫຼັບຢູ່ ຕາຫຼັບຢູ່ ແລ້ວກຳລັງຈະຫັ້ນນະກໍຫຼັບ ຢາກນອນ ເຈັບມື ເຈັບແຂນ.
ເປັນຫຍັງເດ້ມື
ໄປເຮັດຫຍັງ?
ເປັນຫຍັງ ຄືວ່າຈັ່ງເຈັບມືເຈັບແຂນບໍ່?
ເອົ້າ ແມງງອດຕອດ.
ເອົ້າ ແມງງອດ.
ອັນນັ້ນໄປຫາໝຸ່ນຈະບ່ອນຫົກ.
ບໍ່ ໂຕນ້ອຍໆກໍຄືມາເຈັບແທ້.
ຍ່າງໄປຈັບພື້ນເຈົ້າຄ່ະ.
ບໍ່ໄດ້ໄຫ້ບໍ່?
ໄຫ້.
ໄຫ້.
ອັນແມງງອດຕອດອັນໃດ?
ໄຫ້ ເຈັບແຮງ. ບໍ່ເຄີຍ
ບໍ່ທຳມະດາຈ້ະ ຄັນແມງງອດຕອດຍັງໄຫ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເນາະ ເຈັບອີ່ຫຼີເດ້.
ເຈັບອີ່ຫຼີນີ້ຮະ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນວ່າ
ອັນນັ້ນໄຂ້ຢູ່ບໍ່ນັ້ນນະ? ຍັງສັ່ນນ້ອຍໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ມືເພິ່ນນະ ມືເພິ່ນນະ.
ຈົນປຸ້ງກ້ອຍ.
ໄປຈັບໄມ້ອັນ
ໄມ້ພື້ນ
ຈັບພື້ນໃຫ້ຖ່ານນີ້ບໍ່?
ຈັບມາດັງໄຟ.
ໂອ້
ແບບມັນບໍ່ເຫັນເນາະ ມັນຊ້ອນ ໄປຈັບກຳກັນມາ ຕອດ ຖິ້ມພື້ນລົງ ແລ້ວກໍມືກໍຈົນສັ່ນໄປດ້ວຍ ແມ່ນຫຍັງຕອດເຈົ້າຂອງຕົວເອງວະ ແລ້ວເລີຍເຫັນແມງງອດໄຕ່ອອກມາ ແຕ່ແມງງອດຕອດວະ ແລ້ວກໍເຈັບ ບັດນີ້ເຈັບແຮງຈົນນ້ຳຕາຄູບເລີຍ.
ໄຫ້ ໄຫ້ຈົນບໍ່ໄດ້ຮືໆບໍ່? ໄຫ້ນະ ຫຼືວ່າໄຫ້ແບບໃດ? ເອົ້າ ໄຫ້ແບບຮືໆບໍ່ ໄຫ້ ເຈັບບໍ່?
ແຕ່ວ່າທາງນ້ອງໂບນີ້ເປີດໃຈໄປເນາະ ທາງຄລິບຂອງທາງໃຜກໍວ່າເປີດໃຈນະ ສາວໄລເນາະ ແຕ່ຫັນມາ
ມີແຕ່ສາວໄລຄົນດຽວບໍ່ມາເປີດເຈົ້ານະ?
ໂດຍ.
ແຕ່ຫັນມານີ້ມີ FC ມາຫຼິ້ນມາຫົວຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ກະຍັງບໍ່ມີ ແບບວ່າເຮົາກະຍັງບໍ່ວາງໃຈໃຜໃຫ້ໃຜມາໄດ້ນະ ເພາະວ່າຍັງໃຜກະຍັງບໍ່ມີໃຜຈິງຈັງ ແບບວ່າ ວ່າຊິມາບໍ່ ຍັງມີແບບມີຄົນແຊັດມາ ເຂົາເຈົ້າທັກມາທາງລາຍເນາະ ກະແບບຍັງບໍ່ມີໃຜທີ່ຊິເວົ້າແບບຈິງຈັງ ຄືແບບ ໂອ້ ແບບຍັງແບບເວົ້າຫຼິ້ນໆຢູ່ ແບບບໍ່ຈິງຈັງຈັກຢ່າງຫັ້ນນະ ກັບຕົວເອງກໍແບບບໍ່ປົງໃຈ ຄືກັນ.
ຄັນວ່າເປີດໃຈແລ້ວນີ້ ທາງນ້ອງໂບນີ້ມີໂຟກັສເລື່ອງອາຍຸຄຸຍໜ້ອຍຫຼາຍສ່ຳໃດ?
ກະສຸດໆເນາະ ກະ 30 40 ຂຶ້ນໄປ ກະຄຸຍໄດ້ ລົມໄດ້.
30 40 ຂຶ້ນຮອດ
ບໍ່ຮອດ ບໍ່ຮອດ 70.
ບໍ່ຮອດ 7 ເນາະ.
ບໍ່ຮອດ.
30 40 45 ນີ້ຄຸຍໄດ້ບໍ່?
ຄຸຍໄດ້.
50 ເດ້?
50 ກະແບບ ກະຝືນຄຸຍ ຄຸຍໄດ້ຢູ່.
ໂອ້
ຄຸຍໄດ້.
ຖ້າວ່າເພິ່ນລ້ຽງເຮົາກຸ້ມ ແບບເພິ່ນ
ໂອ້
ພ້ອມທີ່ຊິດູແລໄດ້ ທຸກຢ່າງດູແລນະ.
ຖ້າວ່າມີ FC ທາງອ້າຍເນາະ ແບບວ່າຢາກມາຫາທາງນ້ອງໂບເດ້ ຖ້າວ່າຢາກມາຫາແບບ ມາ
ມາເບິ່ງ
ມາເບິ່ງ ມາສ້າງຄວາມສຳພັນນີ້ແຫຼະ ຮູ້ຈັກກັນໄປນີ້ ອາຍຸເພິ່ນປະມານ 47 48 ນີ້ ພາມາຫານ້ອງໄດ້ບໍ່?
ພາມາໄດ້ ພາມາໄດ້ ກໍຕ້ອງພາມາຮູ້ຈັກກັນກ່ອນແຫຼະ.
ໂດຍ ພາມາຮູ້ຈັກກັນນີ້ແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນວ່າພາມາແບບເອົານະນະ ແບບວ່າພາມາໂອ້ມາລົມມາຄຸຍກັນນີ້ນະ ພາມາໂອ້ມາລົມມາຄຸຍກັນ ມາ ອັນຢາກໃຫ້ຮູ້ຈັກກັນຫຼາຍຂຶ້ນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ກໍພາມາໄດ້ ອັນນີ້ບໍ່ມີບັນຫາ.
ຄັນວ່າອັນທາງນ້ອງນີ້ກະພ້ອມຊິໃຫ້ເຟສໃຫ້ເບີໃຫ້ລາຍຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ຄັນເປີດໃຈຕ້ອງມີແຫຼະເນາະ.
ແຈກບໍ່?
ແມ່ນ. ຄັນວ່າບໍ່ໃຫ້ເບີໃຫ້ເຟສນີ້ກະ ທາງອັນ FC ຂອງອ້າຍ ຖ້າສົມມຸດວ່າເພິ່ນຍັງຍາກວຽກຢູ່ຈັ່ງຊີ້ເນາະ ເພິ່ນຢາກແບບ ໂອ້ຍ ມີເຟສມີເບີນ້ອງໂບບໍ່ນ້ອ ຢາກໄດ້ເບີ ຢາກໄດ້ເຟສ ຢາກໄດ້ລາຍເພິ່ນເດ້ ພໍໄດ້ໂທໂອ້ໂທລົມນຳເພິ່ນນະ ບາງທີແບບຊີ້ ທາງນ້ອງກະຊິໃຫ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ ໃຫ້.
ໄດ້ເນາະ.
ໃຫ້ຫຼັງໄມບໍ່ ຫຼືໜ້າໄມລະ?
ໜ້າໄມ.
ໃຫ້ໜ້າໄມເລີຍ.
ເອົາແບບຕອບບໍ່ຖືກບໍ່ທັນເລີຍນະ.
ໂອ້
ບໍ່ ໂທລະສັບເຈົ້າເລີເດ້?
ບໍ່ເລີ.
ບໍ່ເລີ ເອົາຈັດມາຊັ້ນເນາະ.
ໂທລະສັບ
ຂໍມາຈັດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງນ້ອງໂບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂທລະສັບສູ້ຊີວິດ.
ແຈກໜ້າໄມ
ທາງນ້ອງ
ແຈກໜ້າໄມ
ແຈກໜ້າໄມເລີຍເພິ່ນວ່າ.
ມາເລີຍ.
ຖືວ່າໜຸ່ມນ້ອຍໜຸ່ມໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ ໜຸ່ມນ້ອຍ ໜຸ່ມນ້ອຍໜຸ່ມໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນວ່າ 50 ປີນີ້ກະ ໂຕນີ້ກະ ຄືນ້ອງເພິ່ນເວົ້າແຫຼະເນາະ.
ເບິ່ງຄັກໆເນາະ.
ເອົາມາເບິ່ງດູຫາ ເບິ່ງດູ. ໂອ້ ຈັດເຕັມໆຮອບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢູ່ໝ່ອງໃດເຈໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້າງຮົ້ວກໍບໍ່ເວັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮອບນີ້.
ແຕ່ລະແຖວມັນຕາມໃຕ້ວັດກໍບໍ່ເວັ້ນຂະໜາດນີ້.
ແມ່ນ ນ້ອງໂບຄົນຜູ້ງາມປານນີ້ບໍ່ວ່າບໍ່ມີແຟນ ມີແຕ່ວ່າຄຸຍຫຼິ້ນຄຸຍຫົວຊື່ນີ້ຫະ.
ໂສດສະໜິດກິນມາໄດ້ ບໍ່ມີອີ່ຫຼີ ເວົ້າອີ່ຫຼີນີ້.
ເວົ້າເລື່ອງຈິງບໍ່ເນາະ?
ອອກຈາກໃຈຈິງໆອີ່ຫຼີ ປ້າ ແຕ່ຈິງຈັງແຮງຊຸມື້ນີ້ນະ ເວົ້າອີ່ຫຼີ ວ່າຫຍັງຈິງຈັງ.
ຫຼືວ່ານ້ອງໂບເພິ່ນເລືອກບໍ່? ຄຸຍຫຼາຍຄົນກໍຍັງບໍ່ມີຜູ້ສະເປັກເພິ່ນ.
ກະມີຢູ່ແຫຼະເນາະ ກະເລືອກຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຕ້ອງເບິ່ງວ່າຄົນນີ້ດີບໍ່ ຄົນນີ້ຄວນບໍ່ຫັ້ນນະ.
ເນາະ ປະມານນີ້ເນາະ.
ບາງຄົນກໍອັນແຊັດມາອັນລຳເທື່ອນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ອັນປາກນຳກັນຊ້ຳ ກໍວ່າມີແຕ່ຢາກວ່າຢາກເອົາເປັນເມຍໂລດບໍ່?
ແມ່ນ.
ມີບໍ່ແບບນັ້ນກະ?
ມີ.
ມີຫຼາຍ.
ມາສະໜິດ ຄືແຊັດມາ ມາຖາມຄ່າດອງກ່ອນ ຄ່າດອງແພງບໍ່? ຖ້າຢາກໄດ້ນ້ອງໂບເປັນເມຍແລ້ວ ນ້ອງໂບມາຢູ່ໄທເດ້ ນ້ອງໂບຊິໄປບໍ່ ຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ. ມີກໍມີຄົນຖາມມາ ຄືອັນນີ້ກໍຍັງໃຫ້ຄຳຕອບບໍ່ໄດ້.
ເພາະວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັນ ຍັງບໍ່ໄດ້ມາເຫັນໜ້າເຫັນຕາກັນເນາະ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກກັນຊ້ຳ ຈັກເຈົ້າຊື່ຫຍັງ ຂ້ອຍຊື່ຫຍັງ.
ໂອ້ ແມ່ນຄວາມເພິ່ນ ຄວາມນ້ອງເພິ່ນວ່າເນາະ ບ່າວສຸກ.
ວ່າເພິ່ນເວົ້າຖາມເລື່ອງຄ່າດອງອອກມານີ້ ທາງນ້ອງກໍເວົ້າຢູ່ວ່າລະ ຕອບໄປຢູ່ວ່າລະຄ່າດອງ.
ຄ່າດອງນ້ອງ
ບໍ່ເຄີຍ.
ຄ່າດອງນ້ອງໂບນີ້ ອັນ ຄັນວ່າມັກຮັກກັນນີ້ ນ້ອງໂບນີ້ຊິເອີ້ນຄ່າດອງເທົ່າໃດເອົາ? ຄັນວ່າ
ເພາະວ່າທາງນ້ອງກໍມັກເພິ່ນຫັ້ນນະ.
ບໍ່ຈັກແນວເວົ້າ ອັນນີ້ນະ ມີແຕ່ສຸດນຳພໍ່ກັບແມ່.
ໂອ້ ສຸດນຳເຖົ້ານຳແກ່ເນາະ.
ສຸດນຳພໍ່ນຳແມ່ ທາງທີ່ພໍ່ແມ່ບໍ່ເອົາເດ້ຊະ?
ພໍ່ແມ່ບໍ່ເອົາກໍ
ນ້ອງໂບນີ້ກໍບໍ່ເອົາບໍ່?
ບໍ່ເອົາຄືກັນ.
ໂອ້
ຄັນວ່າແບບນີ້ຕ້ອງແບບ ອັນ
ມາສຶກສາ
ຄັນວ່າແບບນີ້ຕ້ອງມາຫາເດ້ພີ່ນ້ອງ ມາຫາ
ມາຫາເພິ່ນເລີຍ
ມາສ້າງຄວາມສຳພັນ ແລ້ວກະ ເວົ້າງ່າຍໆກໍມາເອົາຊະນະໃຈພໍ່ແມ່ເພິ່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຈັ່ງຊິເອົານ້ອງໂບໄປໄດ້.
ແມ່ນ ບາງທີພໍ່ແມ່ເພິ່ນບໍ່ເອົາເງິນຄ່າດອງເທົ່າໃດກໍ ໂອ້ຍ ນ້ອງໂບກໍບໍ່ເອົາ ເພິ່ນເວົ້າ. ຕົກລົງໄດ້ເດີ
<laughs>
ຕົກລົງກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເລື່ອງຄ່າດອງບໍ່ແພງປານໃດດອກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາມແຕ່ເຮົາຟັງມານີ້.
ຄັນວ່າໜຸ່ມໄທເນາະ ຖ້າວ່າເປັນໜຸ່ມໄທນີ້ ຄັນວ່າເພິ່ນມັກນີ້ ຄັນວ່າເວົ້າເລື່ອງອັນຕົກແຕ່ງແລ້ວຮຽບຮ້ອຍນີ້ ທາງເພິ່ນນີ້ຊິມາແບບເອົານ້ອງໄປຢູ່ພຸ້ນນີ້ ນ້ອງໄປບໍ່?
ກະນີ້ກະໃຊ້ເວລາຄິດກ່ອນ
ເນາະ.
ຄັນຊິໄປກະຍັງຄິດຮອດພໍ່ກັບແມ່ຢູ່.
ກະບໍ່ໝາຍເຖິງວ່າໄປຢູ່ຕະຫຼອດ ແບບວ່າໄປ ຖ້າວ່າຄິດຮອດພໍ່ຮອດແມ່ກໍມາຢ້ຽມໄດ້ນະ ແບບຊີ້.
ໄປໆມາໆ
ແມ່ນເນາະ ແບບວ່າອັນໄປຢູ່ພຸ້ນຈັກເດືອນໜຶ່ງສອງເດືອນ ໂອ້ ຄິດຮອດບ້ານ ມາຈອບພໍ່ຈອບແມ່ສີ່ມື້ຫ້າມື້ ເກົ້າມື້ 10 ມື້ຈັ່ງຊີ້ນະ.
ໄດ້ຢູ່.
ໂອ້ ຖືວ່າຄັນວ່າແບບນີ້ຖືວ່າໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ FC ຂອງບ່າວຄຳໄພກໍມີຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນ
ຢູ່ ຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນຢູ່ຫ້ອງບ່າວສຸກຄືກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບາງທີເພິ່ນອາດຊິ
ກະອາຍຸປະມານ 30 ກວ່າໆນີ້ນະ FC ທາງບ່າວສຸກກະເພິ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ບ່າວສຸກເອີຍ ຫາໃຫ້ແດ່ເດີ ວ່າຊັ້ນເດ້.
ໂດຍ.
ໄປຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວທາງນ້ອງໂບ ເພິ່ນມີຜົວແລ້ວບໍ່ ເພິ່ນວ່າຊັ້ນເດ້.
ແມ່ນ.
ໃຫ້ມາຖາມເບິ່ງຄວາມເປັນຈິງໄດ້ນີ້ນະ.
ໂດຍ ຖາມແບບໂຕເປັນໂລດ.
ແມ່ນ.
ຈຸກແຮງ.
ກໍຄືວ່າໄດ້ຄຳຕອບເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ ບ່າວສຸກ.
ແມ່ນ ທາງໜຸ່ມໄທເຮົາ ອັນຜູ້ທີ່ເພິ່ນອາຍຸ 30 ກວ່າ ເພິ່ນກໍບໍ່ຜິດຫວັງ ເພິ່ນວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ ບາດນີ້
ຄັນວ່າ ຄັນຢາກມາຫາກໍມາຫາທີມງານພາມາໂລດເນາະ.
ເຈົ້າ.
ບໍ່ຕ້ອງເປັນຫ່ວງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປບໍ່ຮອດຈອດບໍ່ຖືກກໍທັກມາ.
ຂະໜາດໝູ່ໃນບ້ານນີ້ຍັງຖາມແລ້ວວ່າ ໂຕໄປລັກເອົາຜົວຕອນໃດ ເຂົາວ່າເຕັງຄືບໍ່ເຫັນຢູ່ນຳກັນຄູ່ມື້. ເອົາແລ້ວ ວ່າຊຸມນີ້ຄືຈັກເວົ້າແນວໃດລະເວົ້າ.
ໂອ້
ອາຍເຂົາແລ້ວ.
ຈັ່ງຊັ້ນເນາະ.
ໂອ້
ຢູ່ຕິດກັນມີຄົນເວົ້າເຂົາ ເນາະ ເຕັງ
ສິບປາກເວົ້າບໍ່ທໍ່ຕາເຫັນ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ ສິບປາກເວົ້າບໍ່ທໍ່ຕາເຫັນ.
ແມ່ນ ບາດນີ້ໂຕເປັນໆ ເອົາຄຳຈິງມາເວົ້າແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂຕເປັນໆເພິ່ນນີ້ແຮ່ງຄັກກວ່າຄົນເວົ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ບາງເທື່ອຄົນເວົ້າກໍບາງທີຄົນກໍເຫັນເຮົາໄປຫັ້ນໄປນີ້ ບັດມີແຕ່ວ່າຕີລາຄາຢ່າງດຽວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາງທີກໍໄປເຮັດວຽກ ໄປຫັ້ນໄປນີ້.
ໂອ້.
ອັນນີ້ນະ ຄືໄປວຽກກໍຄືໄປວຽກ ບອກວ່າໄປຫຼິ້ນກໍຄືໄປຫຼິ້ນ ອັນນີ້ ຄືບອກວ່າມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປຫຼິ້ນ ເຮົາກໍບອກໂລດພໍ່ແມ່.
ໂອ້.
ຄືຢູ່ຂ້າງບ້ານຄືມີແຕ່ເຕົາ ໃຜເຮັດເຕົາຖ່ານ?
ພໍ່ເຮັດ.
ໂອ້.
ພໍ່ກັບນ້ອງ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຮັດບໍ່?
ເຮັດນຳກັນເນາະ ບາງເທື່ອກໍເນາະ.
ເຮັດຢູ່ ແຕ່ກໍສ່ວນຫຼາຍກໍຊິບໍ່ໄດ້ນັ້ນດອກ ເຮັດນຳລາວບໍ່ເປັນ. ມັນຢູ່ນຳຟືນນຳໄຟເນາະ ແບບແບກໄມ້ຈັບຫັ້ນຈັບນີ້ ແຕ່ລາວເຮັດ ບັດນີ້ລາວ
ຄັນວ່າຊິໄປຈັບຟືນ ຢ້ານໄປງອດຕໍ່ອີກ.
ຢ້ານໄປງອດຕໍ່ ມືຍັງບໍ່ທັນເຊົາຊ້ຳ ແຕ່ພໍວ່າເພິ່ນໄປງອດ.
<laughs> ເຂົາວ່າເພິ່ນຂຶ້ນມາຊິມຶນແລ້ວຕິ.
ຮູ້ສຶກວ່າມັນຊິມາຕອດຮອດຂາອີກແລ້ວນີ້ ວ່າເປັນງອດ.
ໂອ້.
ຄິດຢ້ານ ໂຕໃຫຍ່ເດ້ໄດ໋ ຕອດ ຈົນມືສັ່ນເດ້.
ນຳຂີ້ເຂັບຈັກຊິຊ່ຳໃດເນາະ.
ເລີຍຟື້ນຢູ່ສາລາ ອັນເຈັບຕອດແມ່ງເຈັບ ເຈັບ.
ກໍຄືອັນນ້ອງໂບນີ້ເປີດໃຈນີ້ຄຸຍສະເພາະໜຸ່ມໄທ ຫຼືວ່າໜຸ່ມຄຸຍໄດ້ເບິດທຸກປະເທດບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ໄທ ລາວ
ຫວຽດນາມເດ້ຊັ້ນ?
ຫວຽດນາມ ຈີນ ຄຸຍໄດ້ບໍ່ ຄຳວ່າຄຸຍເຂົ້າໃຈກັນນີ້?
ເວີຍ ບໍ່ຮູ້ຈັກພາສາເດີ.
ບໍ່ ກໍຄົນລາວເຮົານີ້ແຫຼະ ຄ້າຍໆແບບວ່າໄປຢູ່ຫວຽດນາມຈັ່ງຊັ້ນນະ.
ໂອ້ ຄຸຍໄດ້.
ແມ່ນເນາະ ຄຸຍໄດ້ເນາະ.
ເປີດໃຈນີ້ຄືວ່າເປີດໃຈຫາຄູ່ຮັກ ຫຼືວ່າຫາຄົນຄຸຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເປີດໃຈຫາເງິນບໍ່?
<laughs>
ຢາກຖາມແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງໂຕນີ້ ບາງຄົນກໍວ່າ ໂອ້ຍ ເປີດໃຈຫາເງິນບໍ່ຈັກວ່ານະ.
ກະມີສ່ວນຢູ່ເນາະ. ໂອ້ຍ ຫຍອກເດ້ ເວົ້າຫຍອກໆ ກໍບໍ່ວ່າດອກ ກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ມີປະເດັນເລື່ອງນີ້ແບບ
ເນາະ.
ຢ້ານແບບວ່າ ຢາກຄຸຍກໍຄຸຍເອົາ ຢາກວ່າຢາກໄດ້ແຕ່ເງິນນັ້ນນີ້ ກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ໄດ້ມີເລື່ອງຂອງຕົວເອງນະ ມັນກໍບໍ່ມ່ວນ. ແນວໃດຕົວເອງຊິເສຍຫາຍກໍບໍ່ເຫັນແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນເນາະ ທາງນ້ອງເພິ່ນເວົ້າຖືກ ບ່າວຄຳໄພເນາະ.
ແມ່ນຢູ່ ອັນ ຄືທາງນ້ອງເພິ່ນເວົ້າ ຄືນຳແຕ່ເຮົານີ້ ບາດພໍອັນໜຸ່ມໆ ຜູ້ບ່າວມາໂທມາແລ້ວ ໂອ້ຍ ວ່າ ບໍ່ມີເງິນຊື້ກັບເຂົ້າໄດ້ໄຫ ຝາກມາໃຫ້ແດ່ ວ່າຊີ້.
ເອົ້າ ກໍມີສ່ວນຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ກໍມີສ່ວນຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເດ້ ເພາະວ່າເປັນຜູ້ບ່າວຜູ້ສາວກັນ.
ແມ່ນຢູ່.
ບ່າວຄຳໄພ
ກໍຄັນຊິເວົ້າແນວນັ້ນກໍຕ້ອງເພິ່ນຖາມເຮົາກ່ອນ ເຮົາຈັ່ງຕອບເພິ່ນໄດ້ລະ.
ບາງຄົນເນາະ
ເຮົາຕ້ອງສະໜິດກັນ ແທ້ຈິງຈັ່ງເວົ້າໄດ້ເນາະ.
ບາງຄົນ
ໂດຍ.
ບ່າວສຸກເອີຍ ບາງຄົນກໍ FC ເຮົາບັດ ຄື FC ບ່າວຄຳໄພນີ້ ບາງຄົນກໍໃຈຮ້ອນນະ ໃຈຮ້ອນແບບ ຜູ້ສາວເວົ້າແດ່ເລັກນ້ອຍ ບໍ່ມີອັນນັ້ນນີ້ ບັດຝາກໄປໃຫ້ ໄປໃຫ້ຢ່າງດຽວ ບໍ່ເວົ້າງ່າຍໆ ກໍໃຈຮ້ອນ ຢາກເອົາເງິນນີ້ແຫຼະ ອັນ
ເອົາເງິນກ່ອນ
ມັດໃຈ ມັດໃຈອັນຜູ້ສາວນີ້ແຫຼະ.
ຊື້ໃຈບໍ່?
ແມ່ນ ຊື້ໃຈຜູ້ສາວນີ້ ໃຫ້ຜູ້ສາວນີ້ມັກຕົວເອງຫັ້ນນະ.
ເຮົາບໍ່ຮັບຜິດຊອບນຳໂຕນະ. ແມ່ນ ຂ້ອຍບໍ່ຮັບຜິດຊອບເປັນເດັດຂາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍລະນີນີ້.
ຄັນສະເໜີມາກໍ ຄັນເພິ່ນບໍ່ສະເໜີ ເຮົາກໍບໍ່ສະໜອງ.
ໂອ້
ທາງນ້ອງໂບກໍວ່າບໍ່ມັກ ບໍ່ມັກ ແຕ່ວ່າຢາກຊື້ໃຈຂອງນ້ອງໂບນີ້ ທາງຢູທູບຂອງເຮົາກໍບໍ່
ບໍ່
ປານໃດເນາະ.
ໂດຍ
ໂຕນີ້
ໂຕນ້ອງໂບເອງກໍບໍ່ປານໃດ.
ເຈົ້າ.
ເຮົາຕ້ອງສຶກສາໃຈໄປກ່ອນເນາະ ບ່າວສຸກ ບໍ່ແມ່ນວ່າມາອັນຄຸຍກັນເທື່ອໜຶ່ງສອງເທື່ອ ບັກກະຊິຫຼົງຄາລົມແບບຫຼົງສະເໜ່ຫາໂລດ ມັນກະຊິ
ໄວໂພດນັ້ນເນາະ.
ຄັນວ່າບໍ່ສົມຫວັງ ບັດໄປຫາຄອບຄົວກັນ ເອົ້າ ກໍໄວໄດ້ໃຈຮ້ອນເນາະ.
ອ້າວ ໂອເຄເນາະ.
ໂດຍ.
ເລື່ອງຂອງນ້ອງໂບກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືວ່າທາງເພິ່ນເປັນໂສດ.
ແມ່ນ ຍັງບໍ່ໄດ້ມີຜົວຈັກເທື່ອ.
ແມ່ນ ໂອເຄ.
ນີ້ຄືເລື່ອງຈິງ.
ຢ່າໄປຟັງເຂົາເດີ ບັດນີ້ບໍ່ໄດ້ມີໄດ້.
ເດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຢ່າໄປຟັງຄວາມຄົນ
ບໍ່ໄດ້ມີໜ້ອຍບໍ່? ບໍ່ໄດ້ມີໜ້ອຍບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ມີອີ່ຫຼີ?
ບໍ່ໄດ້ມີໜ້ອຍ.
ສິບປາກເວົ້າບໍ່ທໍ່ຕາເຫັນ ເພິ່ນຍັງວ່າຢູ່ເດ້.
ບໍ່ໄດ້ມີໜ້ອຍແຕ່ມີຫຼາຍ ຫຍອກໆ ສິບປາກເວົ້າບໍ່ທໍ່ຕາເຫັນ ນົກມີຫູ ໜູມີປີກ ເພິ່ນເວົ້າ ຜູ້ໃດເວົ້າຫຍັງອອກມາຈັກມື້ ມັນຊິກັບຫາໂຕເຈົ້າຂອງເດ້ ເພິ່ນວ່າ ຜູ້ໃດຫາສ້າງຄະດີໄວ້ໃຫ້ຄົນອື່ນນະ.
ໂອເຄ.
ເພິ່ນເວົ້າແນວນີ້ໄດ໋ ຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນສອນ.
ໂອ້
ແລ້ວ
ເຮັດໃຫ້ໝູ່ທຸກ ໂຕທຸກກວ່າໝູ່ ເພິ່ນເວົ້ານະ ບັດນີ້ມັນກັບຫາໂຕເອງ.
ໂອເຄເນາະ ຈັບຈີບໄດ້ບາດນີ້.
ໂດຍ ແມ່ນ ຄັນວ່າໃຜສົນໃຈຈີບທາງນ້ອງໂບເພິ່ນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄືວ່າແຫຼະ ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ມີຄົນຄຸຍຖືກໃຈເທື່ອ ມີຫຼາຍຄົນຢູ່ທັກເຂົ້າມາເປັນ
ຄົນຄຸຍນະມີແລ້ວ ຄຸຍຫຼິ້ນຄຸຍຫົວມີຢູ່
ແຕ່ວ່າຄຸຍຫຼິ້ນຄຸຍຫົວມີແລ້ວ ແຕ່ບໍ່ທັນມີຜົວເນາະ.
ເຈົ້າ ໂອເຄ
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ
ເຮົາກໍຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈທາງນ້ອງໂບເພິ່ນເນາະ ຮອບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຈັດໃຫ້ທາງໜຸ່ມໆເຮົາໜ້ອຍໜຶ່ງວ່າຊັ້ນ.
ໃຈໄປກຽດໃຫ້ແກ່ໜຸ່ມໆ ຝັ່ງໄທ ຝັ່ງລາວ ແລ້ວກໍຕ່າງປະເທດ.
ເຈົ້າ ໂອເຄ
ໂດຍ
ສະບາຍດີ.
ເຈົ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງທີມງານເຮົາຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີນ້ອງໂບ.
ສະບາຍດີນ້ອງໂບ.
ເຈົ້າ.